นี่ครับ นี่ ว่านามาต้นประวัติมาเนี่ย
เออมาบนสมบูรณ์ ต่อจะพ่อเนาะ
หยุดพูดเลยบอก
แล้วก็รูปกับข้าวเลย
ครับ โอเคโอเคหุ่นมุด
ตาที่โน่เตะตะโบ
เตะปวดแต่เคยบุญมุดผมเคยบุญมุดที่
บางตะละป่วยแล้วก็ว่าจุนเตว่าจุนเตก็นอนเลยก็ตั้งแต่โทจุนเต
แม่ เกดาราก็บุ้มกับเปล่าเนาะ
บ่บุญอาศัยรถกิน ว่าบาปก็นอนไปแต่
ว่าบ้าบุนะ
ว่ามา แล้วตกบุญตกตาลเนาะวันเตก็น้องก็มาเออข้ามแล้วก็ละนะไป ไอ้ปลอก็บ่หมายโทรศัพท์บาทนาทีเนี่ย ปลอด ง่ายมากในวันเกิดบ่
วันเกิดคนเป็นไร
อ๋อ
อ่ะอมอยู่ดักกันเลย เดี๋ยวจะดักลง นู่นลง
เอออายุเท่าเลย
เออเดี๋ยวจะดัก
ผมคิดนะ
ลูกดักลูกดอน
มาหนึ่ง
น้ำดิ
อยากตัวเริ่มว่าเนาะ
อ้าวซอง เอาอมอยู่
จะเล่าเอ้ย
เออตามมัน
ไอ้ ไอ้
ดะเลยดะเลย
ไอ้ปกติก็ไอ้นี่คือ
จะนุ่มน้อง
เออออนมองถือว่าตู้กีฬาเขาได้กับตัวแม่ก็ลอย เด็ดชุดเด็ด
ลอยเลย
เออวันนี้วันนี้ครับเร็ววันนี้
ครับ
ร้อยร้อย มามาเอาใส่บ้านใส่บ้านแล้วเออมา
ก็ขออนุโมทนา เอฟ ซี ที่ฝากให้ช้างทำบุญอุทิศ ให้ ให้ฉลองวันเกิดให้ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว ก้าวหน้าในหน้าที่
ไอ้ปกติก็โดน
ร่ำรวยร่ำรวย ขอช้างน้อยนี้เป็นสะพานบุญสะพานทานให้ก็ขออนุโมทนา ยะยะถาปะเตยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุงหัง ขิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง ปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สวัสดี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 สวยสวัสดีครับ จริง ครับเออ
ใจตัว
ว่าจบมาเหีย
มันเกิดใจตัว
อ่าช่วงเช้าก็เป็นวิธี ทำบุญตักบาตรให้นะครับ ขอให้บุญกุศลนี้นะครับ สวัสดีผู้อุปถัมภ์นะครับ ผมสวัสดีป้าเจี๊ยบ แล้วก็พี่เจนนะครับพี่นิกนะครับ ผมขอให้บุญกุศลที่วันเกิดของน้องวายุนะครับ ผมจง ได้ รับนะครับ ให้ป้าเจี๊ยบและ พี่เจนนะครับพี่นิกมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ผม คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความตั้งใจนะครับ เออ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ให้ความร่วมมือนะครับสนับสนุนวันเกิดของน้องวายุนะครับ อาจจะมีวันเกิดเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ผมแต่ก็มีค่ามากสำหรับครอบครัวของน้องวายุเลยนะครับ ผมขอบคุณพี่เจน ขอบคุณพี่นิก ขอบคุณ ป้าเจี๊ยบนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผม นี่ก็เป็นวิธีช่วงเช้านะครับ ผมก็เดี๋ยวก็มีช่วงบ่ายต่ออีกนะครับ เฮ้ย
ตามเรื่องไล่ที่อม
เออ เออ
ตามที่
นี่ก็เป็นวิธีช่วง
ตาม
นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมวายุก็คันนะครับมาค่อยได้ใส่ชุดนะครับ ผม
อันนี้ไม่น่าเชื่อ คือว่าใจมันคุยกันก็ฟังหมดเลย
มัน อาจจะเป็นเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ผมแต่มันมีค่ามากสำหรับครอบครัวของน้องวายุกับพลายเทวฤทธิ์เลยนะครับ ผมและก็ครอบครัวควานหนูและน้องโดนัทนะครับ ฮอฮอฮอ มา ขอบคุณนะครับ ผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอบคุณ ป้าเจี๊ยบขอบคุณพี่เจน ขอบคุณพี่นิกนะครับ ผมขอให้ บุญกุศลที่ท่านได้สร้างให้นะครับ ผมหรือเป็นสปอนเซอร์จัดงานในครั้งนี้นะครับ ผมจงย้อนไปตอบสนองท่านขอให้ท่านได้รับแต่สิ่งดีๆนะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผม แหมมัน เล็กๆครับครอบครัวเล็ก ๆ ของเรานะครับ ก็ภูมิใจมากเลยนะครับ ผม ขอบคุณจริง ๆ นะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวก็สองหนุ่มพักผ่อนก่อนนะครับผมช่วงเช้าก็เสร็จพิธีนะครับผม เดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะมี โต๊ะจีนนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับเราก็จะมีอาหารนะครับผมแล้วก็จะแจกตาม เพื่อนบ้านเรานะครับผมอยู่ใกล้ๆนะครับ เราก็จะให้ สองหนุ่มได้ทานบุฟเฟ่นะครับโต๊ะจีนนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มีองค์
ตอนนี้ก็ให้ซองนมพักผ่อนก่อนนะครับผม มีวันนี้ได้นะครับผม มีวันนี้ได้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านสนับสนุนนะครับผม ทุนให้ วันเกิดกับสองหนุ่มนะครับผม วันเกิดของน้องวายุวันนี้นะครับผมขอให้ วายุเป็นเด็กดีนะครับผมไม่ดื้อไม่ซนก็ควานก็ดีใจมากๆเลยนะครับผมขอบคุณอีกครั้งนะครับผมขอบคุณ คุณป้าเจี๊ยบนะครับคุณพี่นิกคุณพี่เจนนะครับผมที่ เมตตานะครับผม สนับสนุนทุนให้มีวันเกิดของน้องวายุนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ขอให้บุญกุศลที่น้องวายุนะครับผมในวันเกิดวันนี้นะครับผมที่ได้ตักบาตรตอนเช้านี้ก็ส่งบุญส่งกุศลไปขอให้ ทุกท่านนะครับที่เป็นสปอนเซอร์นะครับขอให้ได้รับแต่สิ่งดีๆนะครับผม ขอให้อายุมั่นขวัญยืนกันทุกท่านนะครับทำกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผม อย่าเจ็บอย่าไข้ขอบคุณมากๆนะครับ
ปิด
เราก็ช่วงเช้าก็หมดพิธีแล้วนะครับผมก็ขอปิดไลฟ์เลยนะครับผมเดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะมีบุฟเฟ่นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับผม
ครับสำหรับตอนนี้ก็ขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวจะมาไลฟ์อีกทีก็ตอนช่วงบ่ายนะครับผม จะให้สองหนุ่มกิน โต๊ะจีนผลไม้นะครับผม ก็ ต้องขอปิดไลฟ์ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ